เอาเริ่มมาแล้ว อืม อืม เป็นน้ำบาดาล สูบโดยโซลาร์เซลล์
แถวนี้ก็ที่ลงบักข้าวอีกแต่ว่าผมลงไอ้ ย่างกับ ไอ้อันนั้นแล้วย่างประดูลงแล้วกับพยุงนี่ลงแล้วแต่ว่าวันนี้สิเอา
แทรกๆลงไปเลยใช่ไหมครับ
วันนี้สิเอาไอ้
ให้เป็นป่านะครับ
บักข้าวน้ำหอมลงอีกเพราะว่าแถวนั้นผมลงข้าวน้ำหอม
อ๋อครับ จะกินคนเดียวไหวเหรอครับมะพร้าวเนี่ยครับ <laughs> อย่าลืมแบ่งครูแดนะครับ
เอาเบิ่ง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 อยู่บ้านยังไงอยู่ในสานะที่มันกองอยู่นะ
อ๋อหมากลูกมันหล่นนะ
ครับหล่นอันนี้ผมสิเผาถ่านหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
เผาถ่านปรับปรุงดิน
ถ่านปรับปรุงดิน ไปดูเครื่องปั๊มนู้นจักหน่อยครับ
ไบโอชา
อ๋อไบโอชาเนาะ
ครับผมกำลัง ผลิตเตาอีกอยู่
อ๋อครับ
แต่ว่าเตาดินนี่ไม่มุ่นี่เตาดินนี่เสียเขามาปั้นให้วันเสาร์
อ๋อครับ โอ้ดีมากเลยโครงการนี้ วันหลังพานักเรียนแดมาชมเด้นี่ ให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนเนาะ
ครับพี่นาโอเค
ต้นหมากต้นไม้หนาๆก่อนเนาะ
ข้าวกำลังลงบางหันนี่
อืม
เริ่มลง
เพิ่งลงใหม่
ยังไม่ทันได้อันนั้นนะเพียงแต่ว่าวาง ปรับโครงสร้างปรับยัง
ปรับโครงสร้าง โอ้มีน้ำยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยขนาดหน้าแล้งเด้
เขียวนี่บ่ทันในนี่ดอก
อ๋อถั่วเขียว
แล้วก็มี ยาง พยุง
อ๋อนี่ต้นต้นยางพะยุง
แถวนี้พยุง แถวนี้แถวนี้ผักหวานสลับกับยางแถวสองแถว
ผักหวานนะครับเพิ่งลงใช่ไหมผักหวานปีนี้
ครับ ตัวนี้กับพยุง
พะยุง
ย่าง
อันนี้ยางยางใหญ่
ตัวนี้กำลังเตรียมหลุมที่ลงไอ้ฝรั่งนั่นแหละ
อ๋อฝรั่งกิมจู อ่าเหลืองๆคือ
ว่าเทือง
ปอเทืองนะครับอ๋อปอเทืองปรับปรุงดิน
นี่แหละผักหวานนี่กำลังเริ่ม
ผักหวานปลูกกับต้นแคนะครับโอ้ให้มันเลี้ยงรากกันไว้
ทั้งนี้ก็ บ้วย เพิ่งลง
กล้วยพึ่งลง
นี่ระบบน้ำนี่ผมลงแล้วผมบ่ได้เฮ็ดระบบน้ำมันกล้วยมันเลยตาย
อ๋อน้ำเราต้องการ
กำลังเริ่มฟื้น
ตอนนี้ใช้น้ำอะไรอยู่ครับเนี่ย
นี่แหละครับน้ำถังเดียว
เป็นโซลาร์เซลล์ในบาดาลเหรอครับ
ครับ ผมสูบน้ำห้วย
อ๋อน้ำห้วยตรงไหนครับห้วย
เดี๋ยวย่างลงไปนี่ก็เห็น
อ๋อถึงห้วยพอดี
อันนี้ก็ลงกล้วยแล้ว
อ๋อ อ๋อยิ่งใหญ่มากเลย
กล้วยกล้วยสลับกับฝรั่ง
ครับครับครับ
กิมจู
อ๋อครับ
แล้วก็ผักหวานสลับยางใส่เข้าไป
อ๋อถูกถูกฝนงวดนี้นี่ขึ้นตึ๊บเลยเด้นี่เนาะ
เตรียมเนี่ยผมเตรียมตรงนี้หลุมมูนี่ผมเตรียมไว้แต่ลงผักหวาน
อ๋อตลอดแนวเลยผักหวานอ๋อ
เดี๋ยวผมจะ ลงคือเตรียมดินนี่คือเอาเม็ดมันมา เอาเม็ดมาไอ้
เอาเม็ดเม็ดปลูกเลยเหรอครับอืม
ใส่เนี่ยมันขึ้นขึ้นมาเม็ดปลูกครับ เดี๋ยวต้นพันธุ์เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอยู่หน้าบ้าน
อันนี้ผสมปุ๋ยอัดเม็ดได้นะครับ
ครับ
ดินดินจอมปลวก
หลายโพดพวกนี่หลาย
ผสมปุ๋ยอัดเม็ดดี
หลายครับ นี่แหละผักหวานนี่
ผักหวานเอาแบบปลูกกับต้นแคนะครับเนาะ
ครับ มันก็มีตายมีต้นนี้ก็ตายแล้ว
เหมือนสารคาม เหมือนที่สารคามเขาทำ ปลูกกับต้นแคทำคอกให้มัน
มันก็มี
ทำทำร่มให้มัน
หลุดบ้างมีบ้าง
ต้องทำร่มให้มัน กล้วยนี่ เขาพันธุ์อะไรนะครับนี่กล้วยหอมทอง
อันนี้หอมทองครับ
เป็น
อัน
กล้วยเนื้อเยื่อครับเอามาต้นเล็กมานะครับนี่
อันนี้ไอ้อันนั้นอันนี้กล้วยไข่
ไข่ครับ
ไข่นี่อันนี้หอมทอง
เป็นต้นเล็กไซส์เล็กเนาะ
ครับ อันนี้มันมันเอาเอาหมูหัวน้อยๆนะมาปลูกนะ
กล้วย ใช่เขาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ มันจะได้เง่าเล็กต้นเล็ก
ตัวนี้ก็เตรียมอันนี้ลงผักไอ้ ฝรั่งนั่นแหละเนี่ยเตรียมหลุมอยู่
อืมฝรั่งฝรั่งโอ
เตรียมหลุม้
โหยิ่งใหญ่มากเลย ดูโครงการแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอ
อันนี้ก็ เตรียมผักหวานอย่างเดียว
ผักหวานโอ้ผักหวานจะขายไหวเหรอนี่
อันนี้เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
สามต้น
ผักหวานถ้าเกิดหมดนี่เป็น จะขายไม่ทันแล้วเนี่ย
ผมตั้งเป้าว่าอยู่ในนี่ผมจะให้ได้พันต้นแต่นี้มันจะได้บ่
ผักหวานพันต้นใช่ไหมครับ
ครับมันจะได้ไหม เราตั้งเป้าไว้
ครับครับน่าจะได้ครับปีนี้เขาบอกฝนดีแต่หัวปีนะครับ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็เตรียมตะหลุม
อ๋อครับ
ตัวนี้ไปนี่ก็ที่เป็นฝรั่งนั่นแหละ
แม่พันธุ์ป่ะครับเนี่ย
ว้าบ่มีพันดอก
มันเป็นรัสเซียป่ะครับเนี่ย
ครับไปดูรัสเซียผมเลี้ยงไว้ได้กินคือ
อ๋อเหรอครับ
ก็ดีอันนี้ก็ให้มัน
โอ้มันร้อนไหมครับเป็นเป็นอ่างแบบนี้ครับมันร้อนไหม
ครับบ่บ่ปานใด
นะครับ
อันนี้กินคือ
อ๋อกินจูเตรียมลงฤดูกาลใหม่นี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ก็สิได้ลงไหม หลุมแล้วครับ
อ๋อ
ถึกแดดนี่
จู
นักนี่แล้ว
อ๋อต้องเอาไว้ล่ม ปลาหมอตัวใหญ่แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับกับมีทั้งใหญ่ทั้งน้อย
อ๋อ หมอเทศ หมอเทศเขาเรียกหมอพันธุ์อะไรครับ
มันยังรู้ผมเอามาจากชัยภูมิ บ่ทันแล้วเนี่ยตรงนี้ผมมาสิเฮ็ดเลย เป็นพุทธเป็นโคกหนองนา
โอ้โคกหนองนาโมเดลนะครับอ๋อ
แต่ว่าของผมคือโคกหนองนา
อันนี้หมักปุ๋ยปุ๋ยคอกไว้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
อ๋อหมักปุ๋ยคอก
หมักตัวนี้หมักไว้ว่าเดียวเฮ็ดไอ้ ปุ๋ยอัดเม็ด
ปุ๋ยอัดเม็ดผมอัดเม็ดแล้วครับของผมผมไม่ต้องหมักผมอัดเลยครับ
เพราะเพราะว่าหมักนี่คือต้องการให้ ในหญ้ามันสลายตัว
อ๋อให้เม็ดหญ้าหลายตัว
ถ้าสั่นมันนั่นอันนั้นมันเวลาเราไปใช้แล้วมันจะเกิดหญ้าเกิดหญ้า
มันจะ อ๋อมันเพิ่มขั้นตอนอยู่ด้วยหมักนี่เนาะ
ครับ
ผมอัดเลย